เอเชียหลาย ๆ ประเทศเนาะที่เราได้ที่ตัวผมได้รู้จัก ก่อนที่จะพาเพื่อนๆได้ไปเจอเนี่ยหลายเดือนมากๆนะครับ วันนี้มันรู้สึกแบบ มันรู้สึกก็ถ้าพูดตรงๆเลยนะก็แบบรู้สึกแบบดีใจนะดีใจที่มีความสุขครับมีความสุขนี่ไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนะมีความสุขที่ได้เห็น หลายๆคนประสบความสำเร็จมีความสุขที่ได้เห็น หลายๆคน ได้ในสิ่งที่อยากได้ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วก็ ประสบความสำเร็จอย่างที่พวกเขา หวังกันไว้นะผมมีความสุขมากๆนะครับ <laughs> มีความสุขมากๆคุยกับgarminนอนให้เขาได้พักผ่อนได้เขาได้คุยกับเพื่อนๆได้คุยกับ MVP ได้คุยกับหลายๆอย่างก่อนเนาะ <laughs> แฟนใหม่ด้วยเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันยังไม่นอนหรอกเขาน่าจะนอนเขาเป็นคนนอนเช้านะครับผม ดูตาผมดิผมเนี่ยไม่ได้นอน <laughs> เหลือ 13% ครับผมก็จริงๆมันก็มีทั้งความสุขทั้งความทุกข์เนาะทั้งความอะไรที่แบบว่ามันประปนไปแต่สุดท้ายสิ่งที่ทำให้ผม มีความสุขก็คือ ผม ได้เห็นเพื่อนๆหลายคนมีความสุขมากๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับนั่นก็คือความสุขที่สุดละที่ผมแบบทำให้ผมได้แบบยังทำอะไรหลายๆอย่างต่อเนาะ ดีใจที่ได้เห็นน้องชายต่างชาติประสบความสำเร็จได้เห็น เพื่อนๆหลายคนประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยมีความสุขจริงๆนะครับผม <laughs> เอ้ผมอยากไปเจอนี่จังเลย ตอนนี้ทุกๆคืนนะครับผมจะชอบฟังคนหนึ่งเล่น ทั้งไวโอลีนทั้ง วิโอล่า วันนี้ผมอาจจะพูดเรื่อยๆเอื่อยๆหน่อยนะครับผม 11% นะ เหนื่อยเหมือนกันก็ผมมันก็ถึง ช่วงเวลาที่ผมจะ ได้พักผ่อน ได้คุยเล่นนะมีความสุขมากๆเลย ใครเบื่อก็ไปนอนหลับฝันดีได้นะครับ ผมเหนื่อยหน่อยเนาะวันนี้เนาะ คุยเล่นกันแบบสบายๆแล้วก็ถือว่าให้ผมได้ ระบายหลายๆสิ่งบ้างในความสุขที่เพื่อนๆได้เห็นมาตลอด2เดือน เดือนกว่าเนาะ มันก็มีทั้งความในตัวผมอะมันไม่ได้มีความสุขอย่างเดียวนะมันก็มีความทุกข์ความอะไรปนเข้ามาด้วย แต่ก็สุดท้ายก็คือจุดจบมันก็คือมีความสุขมากๆมีความสุขมากๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ทุกข์มากกว่าสุขไม่ได้หรอกผมเลือกสิ่งที่ทุกคนมีความสุขวงกว้างกว่า ผมก็มีความสุขนะครับ หลายคนใกล้ตัวผมถามนะครับว่าผมทำไป ทำไมเนาะหลายคนใกล้ตัวผมถามเยอะมากนะครับว่าทำไปทำไมนะครับทั้งที่ ได้สิ่งที่กลับตอบแทนมาเนี่ยก็คือเพื่อนๆที่ ทุกคนเพื่อนๆที่ทำให้ผมแบบกลับมามีรอยยิ้มได้เพื่อนๆที่ผมดูแล้วรู้สึกว่าแบบ ว้าวยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเนาะที่เราได้มารู้จักตอนที่เราอายุ31แล้ว